ทางร้านจะนำใบชิงโชคมาให้ลูกค้าเขียนชื่อ นามสกุล เบอร์โทร สาขาที่ติดตั้งลงในใบ และให้สแกน QR Code แจ้งรายละเอียด เพื่อจะส่งข้อมูลเข้าระบบ TT Auto Xenon ผู้โชคดีสามารถรับรางวัลที่สาขาที่ติดตั้งได้เลย
สวัสดีครับผมนะฮะแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หลาย
สวัสดีค่ะ
ๆ คนรอคอยนะครับกับการแจก iPhone 12 นะครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการแจก iPhone ครั้งที่ 2 แล้วครับผมกับ TT Auto Xenon นะครับผมแล้ววันนี้เราได้ผู้โชคดีครับมาไกลเลยทีเดียวจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
เย้ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะนี่ครับขอมอบให้ก่อนเลยนะครับผม
ขอถามนิดนึงนะคะลูกค้าก็คือมาติดตั้งที่ TT สาขารังสิตนะคะ ก่อนติดตั้งเป็นยังไงบ้างคะ
ไฟไม่ค่อยสว่างครับ
อ๋อ
เวลาขับรถกลางคืนลำบากมาก
พอติดไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับสว่างดีเลยครับ สว่างมาก
สว่างนี่คือแบบไม่แยงตาเนาะใช่ไหม
<chuckles> ใช่ ไม่แยงตาครับ
แบบไหนมากคือมองพอขับไปเนี่ยคือไม่มีแยงตาเนาะใช่ไหมคะยืนยันอีกทีก็หนูอยากให้ฝากนิดนึงถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ไฟไม่สว่างเนี่ยหรือว่าอยากติดตั้งเนี่ยยังไงลูกค้าแนะนำนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ครับไม่มียัง รถคันไหนที่ไฟไม่สว่างครับ สามารถมาติดตั้งที่ TT Auto ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
รับรองครับสว่างแน่นอนครับ
และที่สำคัญก็คือถ้าสมมติว่าติด 7,900 ขึ้นไปเนี่ยในส่วนของโปรเจคเตอร์หรือว่าโปรเจคเตอร์ LED โปรเจคเตอร์ซีนอนเนี่ยก็สามารถลุ้น iPhone 12 แบบพี่เขาได้เลยเนี่ยนะคะโชว์นิดนึง
นี่นะครับผมนะฮะแน่นอนครับผมนะฮะไม่ว่าลูกค้าท่านไหนนะครับอยากรู้ในเรื่องของความสว่างนะครับการติดตั้งไฟอย่างถูกกฎหมายนะครับผมสามารถสอบถามพวกเราได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเรายังแจกกันอยู่นะครับกับ iPhone นะครับเราจะแจกจนถึงสิ้นปีเลยทุกเดือนนะครับผมจนถึงสิ้นปีนะครับแจกจริงแน่นอนไม่ได้เตรียมนะครับผมโอเค
ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ หนูอยู่ TT Auto Xenon สาขารังสิตนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ